สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ นี่นะคะด้วยความเมตตานะคะด้วยความเมตตาของคุณแม่แหม่มนะคะคุณแม่สโลชานะคะก็ได้สับปะรดมาคันหนึ่งนะคะ นี่นะคะได้สับปะรดมาคันหนึ่งเลยนะคะ กำลังลงนะคะแบ่งกันนะคะ นี่ก็มีทั้งหมดอยู่สิบห้าเชือกนะคะ นี่นะคะด้วยความเมตตาด้วยความรัก นี่นะคะพวกเราชาวช้างตกงานนะคะ อืมชาวตกงานก็ได้รับความเมตตาจากท่านนะคะ นี่ค่ะลงที่วัดแจ้งสว่างบ้านตะกลางของเรานะคะ นี่นะคะ สิบล้อนะคะคันใหญ่เลยนะคะ ด้วยความรักความเมตตานะคะ ของท่านนะคะก็อาศัยใบบุญของท่านนะคะ บารมีของท่านนะคะพวกเราก็ได้สับปะรดให้น้องๆช้างนะคะได้ทานกันนะคะคุณยายนะคะ นี่นะคะช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ ก็ได้รับความเมตตาจากท่านเรื่อยมานะคะก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่แหม่มคุณแม่สโลชานะคะ ขอให้ท่านและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่ว่าการงานหรือ ท่านจะทำการงานสิ่งใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความเมตตาด้วยบุญกุศลของท่านที่ได้ มอบให้กับ พวกเรานะคะชาวช้างนะคะตกงานนะคะ นี่นะคะก็มีอยู่ด้วยกันสิบห้าเชือกนะคะ ด้วยความรักความเมตตานะคะ มีอยู่ด้วยกันสิบห้าเชือกนะคะ นี่นะคะ ก็กำลังลงนะคะสับปะรดมาจากพัทยานะคะมาไกลค่ะ สิบล้อนะคะหนึ่งสิบล้อเต็มๆเลยนะคะ ก็กราบขอบพระคุณท่านอย่างสูงเลยนะคะ บารมีคชสารนะคะบารมีพระยาคชสารสัตว์ใหญ่สัตว์โต ก็ขอให้คุ้มครองปกปักรักษาครอบครัว ของท่านและท่านให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองนะคะยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ แม่ควานก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงในความเมตตานะคะ นี่นะคะพนักงานเขาลงก่อนนะคะควานช้างก็เดี๋ยวก็ค่อยทยอยกันมาเอานะคะ เดี๋ยวค่อยก็จะ ถ่ายคลิปให้ท่านดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ นะคะก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงในความเมตตาของท่านนะคะ กราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะด้วยความเมตตา ของคุณแม่แหม่มนะคะคุณแม่ แหม่มคุณพ่อพรเทพนะคะคุณพ่อพรเทพคุณแม่สโลชานะคะ นี่นะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ ก็ได้รับความเมตตาจากท่านนะคะ เป็นคุณแม่พระของเราจริงๆนะคะ ก็ ท่านก็ตั้งแต่ได้พบท่านก็ยังไม่เคยทอดทิ้งเลยนะคะ ยังให้ความรักความเมตตาเรื่อยมานะคะ แม่ควานก็ไม่มีอะไรตอบแทนนะคะซาบซึ้งใน ความเมตตาของท่านนะคะ พรใดอันประเสริฐก็ขอให้ท่านได้รับนะคะ นี่นะคะจะเป็น จะลงเป็นกองเป็นกองนะคะนี่นะคะ จะลงเป็นกองเป็นกอง นี่นะคะสวยเลยนะคะสับปะรดต้นสวยมากเลยนะคะ นี่อย่างน้อยก็ได้ประทังชีวิตไปได้หลายวันนะคะ ก็กราบขอบพระคุณท่านมากที่เมตตาทั้งช้างทั้งคนนะคะ ไม่ว่าจะมีงานอะไรท่านก็จัดให้นะคะก็กราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ คุณพ่อพรเทพนะคะคุณแม่แหม่มนะคะคุณแม่สโลชานะคะ ท่านมีงานการกิจการ อะไรท่านก็จัดก็เมตตาทั้งช้างทั้งคนนะคะ แม่ควานก็จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ควานก็จะถ่ายคลิปหน้าให้อีกนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ